มันบ่มีกระทะใหญ่
ให้พี่น้อยเนาะแต่เก่าก็ทั้งเฮ็ดทั้ง
อืม
อ่า
บัดเฮ็ดแน่บัดอันท้ายแน่เลยเนาะเฮาก็ได้จุไปน้ำพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดงานอยู่เนาะมีแต่ถ่ายแต่คลิปเพิ่น
ไปบ่
เนาะเดียวหน้ากันอยู่ บอกนะ ก็ได้ครับ เนาะเปิดภาพเปิดคลิปออกมาอีกทางนี้คือเก่าพี่น้องเนาะอยู่ทางครัวคือเก่า มา จากที่มื้อเช้านี่
เอายาวไปไหนเด้อ
เพราะว่าทำสองสามบ่
อย่ามันเกี่ยวเลยเออ เวลามันยาวเขาพักเนี่ย
ฮะ พักเลย จากไปขึ้นมาจังหันพี่น้อยเนาะมื้อเช้านี่มาจังหันกลับมาใหม่อีกรอบนึง มาเฮ็ดกะเกียมตอนเที่ยงบัดนี้ มาจะกินเที่ยง หั่นผักไว้ใส่ แกง มื้อเช้านี่มีแต่ลาบแสบตาเด้อใช่ไหม
เสียงงานช่วยนะ
อืมเตือนให้เพื่อนขั้นได้นี่ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
มีเท่านี้บ่
มาพ้อกันอยู่ทางเฮือน
บ่เท่านี้บ่ผักใส่แกงนะ
แสบตาเลย
พักนะ ก็จะไม่ว่าคนมาให้กัน
อืม
ไม่ได้มีหมากนั่น
หมากกันนั่นเด้เป็นไทย เปลี่ยน
นั่นอยู่นะมันมี แกงเยี่ยวกัน
ไปสิให้เลย โอ้เสียบตา ซอยผักกับแล้ว ซอยผักกะ
แต่ผักเสียก็ให้อะติ
ซอยผักกะซื้อกะให้เลย
อันนี้
สมเพิ่นว่าว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกดีจักไงเนาะ พี เอฟ ซี เพิ่นยังเว้าอยู่ว่าวิธีถ่ายแต่คลิปว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ เฮ็ดจนไห้จนห้องยังว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะนี่ โอ๊ย ขนาดขั้นยังกระเตะแก่นี่
แต่ไม่ค่ะเขาจะเอาตีน
ว่าแล้วเลยเนาะว่าอะไรกันจะพักเอาตีน
เนี่ยวะวินบ่
เพิ่นว่าอยู่ติ
เออไม่ค่ะเขาไว้เขาจะเอาตีนเลย
ว่าว่า เจ็บตีนว่าติ
เจ็บตีนเด้อลูกกันสุพักว่ะ
เอ้ยละสิแม่นดีแหละ เอามือนี่ก็มันแสบ แสบตา
ค่ะสุพักนะเจ็บตี
ขนาดปาดซื้อได้ คันมาซอยยังบ่ได้เอาซะ มันหากสิเจ็บมัน อันนั้นเรื่อยได้แบบนี้ เจ็บตีนไม่ขั้นได้แบบ อ๋อ
บ่ได้บ่ได้เนาะบ้านนี่คือลายอยู่ผัก
บ่จัก
บ้านนี่คือลายเติบอยู่ผักบัว
แกงพ่อบ่ติ
อันนี้
คือใส่ลาบซานี่คือเบิดไว้แท้
พ่อบอก
สุดอยู่มาให้ฉันนี่เนาะ
เจ้าคุณ จักเนาะ
พอมันยังหลายเทื่อเนาะ
อีกเรื่องที่เพียได้เพิ่นมาให้ซับนี้ก็เพิ่นแสดงว่าเพิ่นให้ใส่ซับนี้
กับหมากนั่นเนี่ย
นี่เด้เนาะมีหมากนี่เด้
อันนี้
ผักหมักต้นนี่เด้
ล่างแน่หรือว่าตัวนี้ อันนี้ก็ล่างแน่แล้วเนาะ
เออคนละล่าง
เอาไว้ก่อนจ้ะเรียบร้อยเนาะซอยผักไว้ให้เพิ่นใส่แกง
จะตกแค่
หาล่างกันนั่นก่อนแสบตานะหาล่างมือก่อน
ให้ได้ช่วยพักได้หน่อยหนึงกันเนาะ
ให้เด้อ
ช่วยพักได้หน่อยก็ให้ห้องโอ้ย
เจอแต่ลายติ
อืมเสียมาคนจะลาย
ยังเด้ ยังเด้บาท มาทางหม้อแกงก่อนพี่น้องเลยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้ามันยังอะไรเตาบ่นี่ปะ
อัน กกตาล
ตาลยอดตาล
ตาล ทำให้ยานั่งใส่
หม้อเดียวบ่ ใช่จะนางขนาด
เออหมอเดียว อ๋อมันหมูต่ำเลยเอาขึ้นนั้นครับ
หม้อแกงพี่น้องหม้อบักใหญ่นั่งพุ่นน่ะเนาะ หากบ่ได้พอกันได้นี่
โอ้โหแหละ
<laughs>
บ้านใหญ่ได้ติ
อ๋อส่งสีเพชรแท้ป่านน้ำแดงครับ แกงใส่
เด็ก
เตา
เด้อเด้อซิมาก่อนเด้อ
ใส่หัวตาลเนาะมาซิบ่ซิบ่ อ๋อแดงหัวอยู่นี่
ไอ้กูห่วยชมเพชร
เนาะส่งสีเพชรซ้ำ เพชรเติบแล้วตามเบิ่งนี่เนาะ น้ำแดงครับ
จัก จางมัน
แดงครึ่งแม่
น้ำแดงช่างสีเพชรใช่ปะ
ใจเย็นเปล่าบ่
ยอดตาลเพิ่นวะ เมื่อวานนี่ก็หม้อแกงหน่อไม้บักไงพี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็ หม้อแกงอันนี้อันนั้นหม้อต้ม
เชิงพริกทิม
เสือ เสือทิพ เสือได้มันเผ็ดเด้ ก็เป็นประเพณีของบ้านเฮาเนาะ มี ดองมีงานก็ซอยกันเฮ็ดแบบนี้ได้พี่น้องเนาะ
มันไม่ใช่อีกให้เกลือนะชุบ
มันจางบ่
เออคนนั้นมันจาง
อายันว่าเพื่อเพื่อเฮาปรุง
ยังไม่มีหมูชุบเลยมัน
เนาะยันว่าเพื่อเฮาปรุงได้ปะ
นี่เดี๋ยวยังมาจางอยู่ติ่งนะ
<laughs> เป็นเวทกระชาดอก
เค็มเนี่ยติ๊ก
ให้เพิ่นเข้มบ่แห้งแน่ หมากอันนั้นเฮาได้ใส่จะมาใส่ตอนไหนน่ะ
เอามาเลย
หั่นเอามาแม่เตอะ
ยันแต่มันบ่ถือกันนั่นแหละยันแต่มันตีกันแน่
เนาะ คนละแบบติ
ไอ้คนละแบบว่า
ใส่เลย
เออ โอ้ยมันก็เบิดยิ้มอยู่นี่แล้ว
ต้องยิ้มมันเป็นอยู่เนาะยังว่าบ่ยิ้มอยู่
มายิ้มนะได้ควันไฟดิเป็นอะไรเบเขาผู้น้ำเจ้าควันไฟ
กล้นก้นฮอดอยู่บ่ อ่ะปิดฝาไว้ก่อนจักหน่อยบัดนี้อ๋อจักว่าบ่นั่นจักติคือแน่นแท้ แน่นก้น เนาะ
ทำอยากให้ข้างเนี่ยเอาไม้
แม่นแล้วจองมันก็ไม่ได้เด้อ
นี่มันจะเป็นใครวะ
หมอยังซะเนี่ย
ยังบ่อุ่นน่ะ
โอ้
หม้อต้มเครื่องในท่านต้ม
โอ้ทันเดนั่นซ้ำทันได้พดซ้ำ
นั่นค่ะ เอาเอาเอา เอาที่ดูเป็นใครวะ ยังอยู่เอาเกลือเป็นนัวใส่ละหมดห้อนอุ่น เออใช่แล้ว
อันนี้หม้อนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีพี่อะบอก
นึ่งข้าวตัวนี้
เออเอาพี่อะเมียนแล้ว
หม้อแกง อันนี้หม้อเพิ่นต้มไว้ลวก
พี่อะน้ำในไหน
เครื่องในเนาะ สามหม้อเฮียงกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ หม้อบักใหญ่แกงก็ได้หนึ่งหดข้าวก็เบิดเท่าไรหวดได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่เช้ามานี่
นึ่งข้าว
อ่ะ ป้าด <laughs> เพื่อเบิดกับอันเพื่อแล้วงานพอดีสิบเนาะ เพื่อแล้วงานพอดีสิบกระสอบพอดี ป้าดพี่น้องเลยเนาะเฮ็ดงานแต่ละเทื่อนี่บ่ได้น้อยได้เนาะ สิบสอบข้าวสารแล้ววะหากระเบิดเจ็ดแล้ววะ เพื่อแล้วงานก็พอดีสิบแล้ววะ <laughs> มัน
ขาดสามหน่อย
ยังขาดสามก็เพื่อผู้อื่นใช้บงฉบาทอีกเนาะแม่นง่าย
การเฮ็ดงานน่ะ
เออ
สองมือสามมือพุ่นเนาะ
เฮ็ดตั้งแต่เมื่อวานนี่ว่าเนาะมื้อนี้อีกเบิดมื้อ มื้ออื่นอีก มื้ออื่นอีกตอนเช้า มื้ออื่นอีกตอนเช้าคือสิบางบัดนี่เนาะเพื่อสิแล้วแต่ละงานพี่น้องเอ้ยเนาะ
จะเกลือแล้ว
จะสิช่วยแห้งยังว่าบ่เป็นอยู่
หาไม่
อ้าวข่าวเรางามแท้นี่
ขาวๆให้เลยเนาะ
เนาะ จะว่าเขาบ่ช่วยกูจัง
บ่มีกะ
จานนะเฮ้ย
หยำมาอยู่หั่น ข่าวนะ
ทางนี้มันหยิก
ช่วยข่าวงัดข่าวเพชร
ใช่มาเอาหน้ามาหน่อย
อ้าเห็นไหม มาเห็นละ
เอามันกระหล่ำทางไหนอยู่เฮ้ยไปกระหล่ำกระรีบนะ ว่าช่วยเขาเลยอยู่กัน
มาพี่ละ
มากำลังซอยเขาบ่นี่
กำลังซอยข้าว
เออเห็นโอสีเหลืองทำไม
เขาเขางามเลย
อันนี้จะว่างามช่ำข่าวแล้วนะ
ว่าหลงแม่
ข่าวขาวคักซัก ข่าวพันสิบเอ็ดสิบสอง
มา
เอานี่ได้สะใช้ได้แล้ว
มาเนาะ อาจารย์มีอาจารย์ได้ช่วย
หลังครัวพี่เลย ของทำงามแท้
ข่าวพันสิบเอ็ดสิบสองคนว่านะ
สิบสองบ่
มาแต่หน้ามีวน
เออ เอ้า
ตัวนี้บ่ขาวตัวนี้
ตัวนี้งาม
ตัวนี้งามกว่า
มันใจตรงยาง
ตัวนั้นใส่ ตัวนี้งามกว่าเบิ่งเลยใช่ตัวยางจักอยู่
ใครมาเฮ้ยใครมา
เออตัวนี้ยายแม่สิบเอ็ดตัวนั้นแม่สิบสองตัวนั้น
แม่นแล้ว
มูเรียบร้อยแล้วว่าให้ตุ้มโต
โม่แล้วโม่แต่เช้าพุ่น
น้องจุกมาเลย
เมื่อแล้ว เอ้า
มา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 
เต็งไว้นี่ เอาติ๊บข้าวให้เต็ง ได้ข้าวอ่ะนะ
เอาเย็นตัวนี้เนาะ ก็เอา
งามน้อย
งาม
เนาะบายเกลือบ่ล่ะ บายเกลือบ่ดิน
นี่นะเกลือกระงามซ้ำ
เออ
ใบอยู่
กินกับจีบบ่นะกินกับโรบาย
เนาะนี่ใบเกลือรสตกใจว่า
เดี๋ยวว่า ข้าวมันฮ้อนต้องบายเกลือได้แม่ข้าวงามซ้ำบายเกลือก็แซ่บได้นี่
แม่ได้จะได้มาใบเพิ่นไปมุ่งบุญกันปะ
ไปโม่บุญนะแม่กับเล็กไว้ป้าโม่แล้วเด้อ ไป
เข้ามาบ่เฮิงกันงามเลย
ยัง
มันจะเป็นยังไงพอเนาะ ทำนั่นหมูจะปล่อยงัวไว้ทุกอย่าง เอาหมูเข้าใจกันเขาอยู่หลายคน ทำนี่แต่เฮาเฮาเหยียบใจเฮาระบบ
นั่นน่ะถุง
เอาไว้ให้มาใส่เลยมันมา
เขาก็อยากได้อยู่แต่มันบ่เคยแต่ว่า
อาถุงเลย
ก็ดูว่าขึ้นมาเขาดู
ห่านหอมแซ่บเลยเนาะเขาว่าอยู่ใบเกลือเขาว่าอยู่
เอาเสือเมื่อวะแม่บ่จะแก้เสือ ได้ไหมเนาะ เอาเห็นมีใครเลยแต่ใครยังไม่ได้ลงสบายได้แบบคนอื่นเอาคันเอายังเอาแพ้นะบ่แม่บ่ได้ลงสบาย
น้องเอ้ยเนาะ สิหามเตามาพี่เด้มันแดดง่ายบ่อน เตาฝนปวดตรงนี้แล้วแล้วนี่เนาะ มีหม้อใหญ่บ่ ขัวหม้อขวดไหน ง่ายไปง่ายมาอยู่ ใช่ใช่อันจองคน
ก็ได้นะมันสมัย ไม่สำคัญพอได้
พอดีได้ค่ะ
ไปหาจองคนไหม
สุกบ่ มาขั่วบัดนี้เนาะขั่วแล้วก็ลาบพี่น้องเนาะลาบกลางเพน จับเลยลมลงนี่ได้แหละ เมื่อเช้านี่ก็ขั่วลง จังหันเนาะ นี่ขั่ว เอ้ยได้ได้เด้ ลาบเนาะบัดนี้ ลาบตอนเพนลาบเนื้อพี่น้องเนาะ ขั่วพอมันหมาดเนาะบ่ให้มันดิบ
ช่องหม้อเลย กันนั่งขั่วอยู่โฮมนี่ มันบ่มีกระทะใหญ่
พี่น้องเนาะแต่เก่าก็ทั้งเฮ็ดทั้ง
บัดเฮ็ดแน่บัดอันท้ายแน่เลยเนาะเฮาก็ได้โจ้ไปน้ำพี่น้อง
เฮ็ดงานอยู่เนาะมีแต่ถ่ายแต่คลิปเพิ่นว่ะ
ใครเว้าว่าเฮ็ดเวียก เอายาเพิ่นแล้วเฮาจักใจเฮาอยู่เนาะเฮาก็เฮ็ดเองเฮาเฮาก็จักตัวเฮาเฮ็ดบ่เฮ็ดเนาะ แล้วแต่เพิ่นสิเว้าพี่น้องเอ้ย
บัดเฮาเฮ็ดบัดเฮาเฮ็ดเวียกบางทีก็เฮาบ่มีมือกล้องก็ ทางจับ
เฮาก็ถ่ายแน่เฮ็ดแน่เนาะเฮาก็เวียกเฮาก็ งานเฮาก็ไปนำเวียกแน่ซอยแน่เนาะ สบายดีเด้ ดานเชื่อกับมาน้ำสบายดีเด้อสบายดีป่ะลุงเลย
กินบ่ข้าวอิ่มบ่ข้าว
กินอิ่มแล้วบ่ค่ะแต่กินข้าว
เรียบร้อยบ่
ไอ้ต้าเมื่อเลย น้องมาได้เมื่อ
ขนมมาแต่
ขัวพอดีมันนั่นได้ปะ
หน่อยเนาะ
ลมนะ
เฮ้ยน่าเป็นมาได้บ่เฮ้ย
สวยมากผัดจีบลม
มาแน่บ่มาแน่สิได้ว่าเอาเจ้าหากินกันมาแล้วนะกายากขึ้น
ละมังกระสร้างเพิ่นมาได้บ่เฮ้ย
เด้มาแล้วมาแล้วเอาเลยบ่เอาลงลุ่มบ่คือเอาขึ้นมาเทิง
แล้วจังหวะ จังหวะแล้ว
อยู่ลุ่มยันว่ามันลุ่ม
เอาอีกบ่เฮ้ยชุกอีกบ่นี่ พอบ่นี่ เอาอีกบ่คือว่าจังได
ไปว่าเฮ็ดบาลานซ์กันนะปะ
ฮะ
ไปว่าอันนึงกันมีซุกน้ำแต่นั่นน้ำสิได้คนกันได้
เออ หม้อหม้อเป็นหม้อเป็นหม้อเนาะ
เนาะเพาะเบิ่งไว้เฮ้ย
พอดีชำลาเลยบ่ฮะ
พอบ่
ต้องหัวเผาอยู่เหรอฉันเด็กก็พอดีนะ
เออทำนี่แล้ว
พอดีก็มาเทศอ่ะ
มันแห้งแล้วมันมันสิแข็ง
หมด
มาจ้ะมา
ไม่เลยโหทางน่ะ
ก่อนเด้อหาได้ปรุงก่อน
เทใส่แล้วแล้วก็กระซ้ำนะ
เออได้แล้ว
อืม อึบ พอดีเลยน่ะ เอามาแน่เนาะ
เออมันหมาแน่
มันปนกันเด้
อ้าวเฮ้ย
โอ้ตกระซ้ำบางใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะหลายคน มาโฮมมาเต้ามาโฮมกัน จับได้ไป <laughs> รวบน้องหันนะฮะ
เมื่อได้เลยสิ
เอ็มเดี๋ยวเมื่อเลยนะฮะเนาะเพิ่นให้ได้ฮะใกล้สิย่อข้าวแล้วใกล้สิได้กินในบัดเฮ็ดหม้อขอบ
มาใส่ป้าเนี่ยใส่ป้า
ใส่ป้าจอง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 ใส่จองใส่
ใส่หรือเปล่าใส่
บ่จองหน้าใส่แล้วเออป้า
ป้าขวด
นี่ขัวได้หม้อนึงแล้วหม้อน้อยเนาะหม้อใหญ่
หม้อใหญ่ยังว่าขัวบัดเดียวเนาะขัวใส่กระซ้ำได้บ่
ตามเลย เป็นขวดเบิดแหละ
หลาย
หม้อสองหม้อเด้
โอ้แม่ครัวก็หลายจุ่มพี่น้องเอ้ยจุ่มนี่ก็พากันขัวเนาะแผนกนั่นก็สิพากัน หลายอย่างเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ยมีการมีงานก็มาเต้ามาโฮมกันไปซี่แหละ
เฮ็ดช่วยกันหลายคนเนาะ ถ้าเป็นงานไปสิก็ช่วยกันหลายนะ
ช่วยกันทางพุ่นก็สิเป็นหม้อ ต้มหม้อแกงหม้อนึ่งข้าวเพิ่นเนาะ
น้องเอ้ยเนาะ นั่งขัวหม้ออันนี้แหละมื้อนี้เนาะ ใกล้สิฮอดเวลาเวลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตอนเที่ยง ย่อข้าวเที่ยงเนาะแกงก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ อ่ารอ ขัวนี่แล้วก็ไปซุปลาบเนาะก็ย่อข้าวเลย
พอแล้วจ้าบ่ พอแล้วจ้าจ้า
ซุปไปแล้วติ
เดี๋ยวมันลายอัน
คือมันเต็งหมูนะมันกะนั่น
มันเต็งกัน
มันบ่ฮ้อนบ่
ตัวนี้ชุกกว่าตัวนี้เลย
หักแล้ว
อย่างนี้
จักได้ยังบ่ได้ซิม
คนไม่ป้าเอาอยู่
เอาลงมาลุมไปแล้วนะ
เอาลงหน่อยฮะว่าเนี่ยลมพัดได้กินนี่นะ
บ่ย่อเอาย่อมาใส่แล้วก็ย่อไปไว้เลย ยันยันง่วงมันน่ะฮักเลย
ย่อไปเออย่อไปย่อมาลม
หักแล้วพอแห้งแน่เนาะ
ลมหรือว่าแห้งแล้วแค่กระจาดแล้ว
เป็นโทษได้ติ อ่ะจักหน่อยเฮากะ มาทางนี้กะ มังหุงคือเก่าพี่น้องเนาะตำมังหุง ตำมังหุงแล้วก็ มีลาบมีแกงเนาะตอนเที่ยงแต่ตอนเช้านี่สิมีแต่ลาบพี่น้องเนาะ ตอนเที่ยงนี่สิมีตำมังหุงน้ำแน่คือเก่าแต่ละงานแบบเดียวกันพี่น้องเนาะ อ่ะรอขัวอันนี้อีกสักหน่อยเนาะเดี๋ยวถึงต่อคลิปอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังขัวเป็นหม้อที่สอง คือสิขัวแล้วพุ่นแหละเนาะพุ่นน่ะกะละมังใหญ่ๆเลยพี่น้องเนาะ ป้าลุงเลยมาเป็นแม่ครัวแม่ครัวน้อย <laughs> อยากซอย นะแต่เห็นมาแล้วก็อยากซอยป้าลุงเอ้ยเห็นเห็ดแล้วก็ เห็นป้านั่งขล้นขล้นอยู่ก็ซอยเพิ่นก็ได้ แม่ครัวน้อยของเขาเซอดินน้องไงเนาะสบายดีป้าลุงนะลูกละ สบายดี อ่า มากับแม่รัดเมื่อนี้เนาะมาเบิดทุกคนพี่น้องเนาะแม่อินเตอร์ก็มาแต่ก็กลับไปก่อนแล้วเนาะ อินเตอร์เพิ่นให้ กำลังขัวอยู่หม้อที่สามแล้ว ทางนั้นก็ขัวสอง เนาะ สองหม้อสองเตาพี่น้องเนาะ เอากะขัวอยู่พี่ทางเพิ่นกะขัวอยู่ทางพุ่นอ่าทางแม่น้องเตอร์เพิ่นกะ มาพี่ ห้อมหุงอยู่พี่อ่ะหลายคนซอยกันพี่น้องเนาะหลายผู้หลายคนเฮ็ด อย่างนั้นอย่างนี้เฮ็ดหลายแบบพี่น้องเนาะซอยกันก็แล้วไว้ อ้าวเดี๋ยวต่อคลิปอีกรอบนึงพี่น้องเนาะแต่กำลังขัวอยู่ขนาดสดินขมุกขมมอยู่ผู้ สดินขัวอยู่ผู้ <laughs> โอ้ยเนาะสดินนี่
มาเดียวหนากันอยู่ ปาดปาดเล่นนี่ ปาดบางเล่นมากอก เจ็บแม่งเจ็บเกินทำน้ำ
อย่ากดดันเด้อจังหน่อย นั่นนี่เนี่ยนี่ แต่เป็นคือปาเตอร์ได้นี่
เริ่มย่อยดิอ่ะประเทศอ่ะ
ประเทศแรกแล้วก็แม่นย่อแล้วบัดนี้เนาะ
จักหน่อยพอดีได้เขาจำเกลือมาได้
มาได้หักกับมายั่วบ่
เอาไว้ก่อนบ่ตำไว้ก่อนบ่
ตามใบก้อนนี่ตามเครื่องมันลงนี่ อันนี้นะบาดเฮายั่วพุ่นเนี่ยเลยจะใส่เนี่ยเฮายั่วใส่
ตำก่อนกันไปยัง เนาะใส่กันจังบ่นั่นปะได คนคนกันเนอะเจ๊ บักน้ำมาเลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาบักน้ำมา
ลงมือแล้ว
บอกกับมันไม่ทันสู้
เอาใส่มันแล้วก็ใส่
เออ
มันกรอกเจ้า เฮ้ย ยังบ่สุกเลยนี่
มืองามเพิ่นยังงามได้ติ
แฮงงามได้เพิ่นอยากแฮงมีแฮงแฮงนั่นแฮง เหล่เขาแล้ว
อ่ะใช่ว่าเมื่อส่งหน่อย เมื่อเรียบร้อยแล้ว กินให้เพิ่นสั่งแนวไปจอยกันแล้ว บ่ได้ออกเบิ่งเลย
แม่มาแม่
เพิ่นย่านบ่แซ่บนะเนาะ
ย่านบ่แซ่บนะ
ย่านสีมือตกนะ
ขาดตัวนี้เป็นสีมือตกนะ มีตัวนี้ป้าเสี่ยงนะตัวนี้มีตัวนี้
บ่มั่นใจแม่เปิดจังมาบ่ มันบานนี่
ปลาแดกหอมแท้
แห้ง
นี่ได้พอ
ตอนแรกมาเขา เอาหอยจองหางเราเลย
เข้าไปไงบอกว่า
น่าจะ
ขอโทษเองเนาะ เขียนเบอร์ไว้ให้เนาะ
เอาบอกว่าให้สมพริกแห้งนะ
ว่าแล้วมันก็
พริกนั่นมันสิเหม็นต้องพริกแห้งครึ่งนึงแล้วก็อันนั้นครึ่งนึง
โอ้ยก็ได้เออจะมาจับบ่ได้
คุณเนี่ย
เฮ้ยนะเฮ้ยนะ
แล้วก็เห็นอยู่แล้วว่าจังบอก เจ้าว่าบ่เห็นบ่
แล้วบัดโคกหน้าเพิ่นยังไปสม
ลงหลาย ลงหลายก็ใส่ของกินว่า เฮ้ย เฮ้ยนั่นตามเอาตัวนั้นก่อนเด้อเด้อถุงยางก่อนเด้อตัวนี้ไว้เย็นมาตอนแรกก็ได้ ยังบ่ไปนี่ตอนนั้นให้ช่วยผมไป ไป นะ ไปเย็นก็ดีไป
มึงบอกนะ
ก็ได้ซับมันพวกนั้น ตำอันนี้อีก
บอกกันเมื่อเพื่อนป้านี่เป็นเพื่อนไง
ลายแม่ครัว
ใจละลายให้เพิ่นเป็นมือกล้องให้พี่น้องเนาะเดี๋ยวตำอันนี้ก่อน เอาก็เป็นคนตำพี่น้องเนาะตำเครื่องตำเครื่องไว้แบบนี้เนาะแล้วก็เอ่อถ้าเพิ่นเทศแล้วแล้วก็จะมาใส่ เครื่องปรุง <laughs>
ดูกี่ดีแล้วอ่ะ
เรื่องได้จังหวะเดียวมาแล้ว
<laughs>
พ่อเราอะไรเราจะยอมเนาะไปงานนะเขาก็กล้าลงฉินเนาะยันเพอนะ
พอแห้งแล้วเนาะเห็นกับปากด้วยเลยค่ะ
อย่าเราเห็นกับเพื่อนเห็นของเฮา
<laughs>
ว่าเขาไปช่วงว่าเย็นบ่นะเขาเห็นกัน เห็นกับโมเมนต์ของเฮาดอกเว้ย
ของไผฉัน
ของผัวเฮาเฮ้ย
เออ <laughs> ยันว่า
ผัวผัวไปเหนื่อยจะปาดไปน้
อ่ะ อ่ะพอก่อนก็ได้เดี๋ยวจึงใส่หลายขกอยู่
อันนี้บริษัทนั่นบ่ได้
ใส่น้อยใส่น้อยหนึ่ง ใส่ได้แล้ว
บ่ได้ถึง
ใส่เครื่องไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็จังมาใส่มาตำอีกโยกอีกทีนึงใส่เลยใส่กินนี่ใส่หน่อยหนึง เอาพอใส่หลายแซ่บหลายบ่ ปลาแดกเฮ้ย
แม่บ่เห็นนะ
โอ้แม่นางนิวเห็ดเด้อพอบ่ เอาเอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวตำหุ้งไว้ก่อนเนาะพบกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ก็ลาพี่และน้องแล้วเนาะ สบายดีกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังกาเกียมเครื่องอยู่เนาะไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่ไม่ตู้ค่ะ